วิตาย มาเรามาเช็ค stream ก่อน โอเค น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด มืดแล้วว่ะ ตอนนี้ผมมีผลแสงนะ นี่ไง นี่ไงเดี๋ยว ปิดนี้ก่อน ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องตั้งท่าเอ้ยเสียงอะไร ฮาคิเป็นไงวะ ลืมแล้ว ฮาคิ ตัวเจเหรอ เออ นี่ไงฮาคิ เฮ้ย ค่าหัว 6,500 รูปี อะไรเบลี เออ มืดเกินว่ะ ผมลากพวกนี้มาก่อน ลากรวมกัน ลากรวมกัน แล้วก็ฆ่าทีเดียวเลย เออ ไปไปไป เออ ค่าชำนาญเพิ่มขึ้น เฮ้ย อยากใช้ท่า เทวาอาสัน เทวาอาสัน เออ เสียงมันดังไปปะ ไม่น่าดังไปมั้ง ผมได้ยินคนมันจะสู้กันแถวนี้ ใช่ป่ะ มันต้องมีดิแถวเนี้ย ที่ผมได้ยินเนี่ย ผมได้ยินเหมือนได้ยินเลยวะ เนี่ยได้ยินเนี่ย สู้หรือว่าก่อนนู้นวะ มันเห็นก่อนนู้นเลยไปก่อน นั่นไงนั่นไงนั่นไงใช่เลยใช่เลย ใช่เลยเนี่ย โอ้โหโห สู้กันอยู่งั้นเหรอ ไม่ขายอะไรนะ เออ อันนี้เราพูดได้ไง พระพุทธองค์เหรอพระพุทธองค์เหรอ มันมืดจังวะ มันมืดจริงนะอ๋อไว้ต่อสู้กับพวกนี้วะ พวกไอเขาเรียกว่าอะไรอสูรคำราม วิ เอ้า นี่มันเงือกนี่ว่าเกาะเงือก สู้ได้ป่าวะ เอ้ยสู้ได้วะสู้ได้วะ อย่างนั้นต้องเทวะอาสัน นี่ไง เฮ้ยแต่มันฝันมันไม่เข้าเลยวะ ฟันไม่เข้าเลยวะ ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาค่าพลัง อัพอะไรปะ ระยะโจมตีมีด พลังปืน สู้ไม่ได้เลยวะ <laughs> ไปดีกว่าไม่เอาไม่เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย สู้เผ่ามนุษย์เงือกไม่ได้เลยวะว้าย ไหนอะ อยู่ไหนวะ ดูวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเอาบักเอาบักติดบักเอาติดบักเอาติดบัก นี่ไงนี่ไงบักบัก เฮ้ยเขาฟันเขาก็ฟันเราโดนนะเขาก็ฟันเราโดนนะเขาก็บักเหมือนกันนะ เขาก็บักเหมือนกันปะ อุ้ย ช่วยด้วย เทวะอาสัน ด้วยพลังแสง นี่ไง อุ้ย เดี๋ยวอย่าเราจะไปห้าวดีกว่าขั้นแรกเราหนีจากที่นี่ก่อน เนี่ยผมได้ยินแต่เสียงต่อสู้อีกแก เสียงจากไหนวะเสียงมันช่างมาจากทางนู้นอะ บินไปนู่นกัน นี่แหละตรงนี้แหละได้ยินแต่แถวนั้นแหละ ก็ไม่เห็นมีใครนี่ไงได้ยินอีกอะ นี่จากไหนวะเนี่ย นั่นเหรอก่อนนั้นเหรอ ก็ก่อนที่เรามานี่ใช่ปะ ก็ไม่เห็นได้ยินเลยเลย อืม เอ๋ได้ด้วย มาสิมาสิมีใครมาเปล่า เชิญดิเชิญเชิญมีใครบ้างเนี่ย มีอยู่สี่คนเหรอ ตายละ ช่วยด้วยเฮีย อุ้ยจมน้ำ ช่วยด้วย นี่ไงเขาเจอคนละเจอคนละ ได้ไหม
อืม
เล่นได้ไหม
ไม่เอาอะ เธอ
เหมือนได้ยินเสียงคนตลอดนะ
แขนเขาสีเขียวเหรอ
ฮะ <laughs> มันไม่มีฉากหลังเห็นไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ให้เข้ามา เพราะว่าอยู่ไม่เห็นมีข้อความอะไรเลยลืมกดดูข้อความปะโถ เฮ้ยนั่นน่ะเหมือนได้ยินเสียงคนตลอดเวลาเลยผมหลอนแล้วเนี่ย ผมหลอนแล้วเนี่ย อ่ะเกิดการต่อสู้แล้ว เชิญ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  เอาพิมพ์เชิญเลยมาสู้ มาสู้ มาสู้มาสู้มาสู้ ชนะได้ปีศาจชนะ ได้ผลไม้ ปีศาจ ผล แมกมา โอเค เฮ้ยเหมือนมีคนบินมาเลยวะ เฮ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม เอาละเป็นการศึกอันนี้เลยปรึมปรึมปะตะปิมอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย มาโค มันเขียนว่าอะไรวะโคโลเซียมเหรอ โคลอมเซียม เขียนถูกวะเนี่ยโคโลแซมอะไรวะ มาโคโลเซียม เจอได้หมด นี่ไง เฮ้ย ไม่มีใครมาเลยอ่ะโอ้แย่ละเดี๋ยวเราไปสู้อันนี้รอดีกว่า เอ๊ะ อ๋อ ผมได้ยินเสียงแก เฮ้ยนั่นนั่นนั่น อ๋อเราทำเอาอย่างนี้ลงไงอะ เอาลงไงอะ เออนี่ไงได้ละ เช้าแล้ววะเดี๋ยวไปสุ่มผลปีศาจดีกว่านะมีเงินเท่าไหร่แสนกว่า ไอ้เหี้ยลืมแล้วว่าสุ่มผลปีศาจตรงไหนวะเนี่ย ก่อนไหนวะ ไปก่อนนู้นดี เอ้า ทำไมมันบั๊กอะ นี่ไงฟันดิฟันดิเอาดิเอาดิ นี่ไง ผมไปเกาะอันนี้ดีกว่า เกาะไอเขาเรียกว่าอะไรนะเกาะแน่ๆนะน้องไม่ใช่ <laughs> ปรึมปรึมปะตะพิม นี่ไงเกาะเนี้ย เท่าไหร่กันนะอุ้ยวาย สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ เวลเยอะเวลเยอะนี่ไงอุ้ยเป็นเล่นไปเราสู้ได้อยู่ ถ้าทีละตัวเราก็ไหวอยู่มั้งนี่ไง ถ้าทีตัวก็ไหวอยู่มั้ง ไม่น่ามีอะไรมากมาย ไม่น่ามีอะไรมากมายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิเออ แน่จริงอย่าลุมแน่จริงอย่าลุม แน่จริงอย่าลุมแน่จริงอย่าลุมดิแน่จริงเลย โอ้โหอย่างนี้ต้องเทวะอาสัน นี่ไงตายตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว นี่ไง ได้อยู่เราได้อยู่เราได้อยู่เอออุ้ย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  ช่วยด้วยเออ ไม่นะ โอ้เกิด แก่เจ็บตายออกไกลอยู่ไกลอยู่ ภารกิจอันนี้ภารกิจอะไรอ่ะ อ๋อนี่ร้านค้า ร้านค้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวดูซิ มีดาบอ่ะไม่เอาไม่เอา เสร็จที่นี่เป็นจุดเกิดเลยแล้วกัน เขาบอกว่าตรงนี้จะมี อ้าวเข้าไม่ได้วะ อ๋อเมื่อกี้โอ้โหก็ว่าอยู่เราลืมอะไรเราลืมเปิดหาคี นี่ไงมานี่ละ ภารกิจเลยได้ปะภารกิจเลยเนี่ย อาสิ อย่าไปยอมไม่ยอมแล้วนะหาคิ นี่ไง พลังแสงอุลตราไวเลต นี่ไง สองตัวไหวสองตัวไหว ตัวไหวสองตัวไหวสองตัวไหว กดตัวอะไรวะกดตัวอะไรวะลืม นี่ไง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  แล้วก็คอมโบอย่างนี้แล้วก็ยิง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  แล้วก็ตามมาปุ๊บเทวะอาสัน แล้วก็ตามด้วยท่านี่ฟัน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  ตามด้วยอุ้ยอุ้ย นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เก็บไปสอง ไหน quest เราอะ นี่ปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คืออะไร เนี่ยมัน bug อะแล้วทำไงได้นะอันนี้ผมอยากรู้แก้ตรงเนี้ย นี่เหรอ เนี่ยผมไม่ได้อยากพิมพ์แล้วอะ <laughs> แต่มันขึ้นให้พิมพ์อะทำไงอะ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรอ๋อนี่เหรอ เปลี่ยนภาษาเหรอ โอเคนี่ไง มันบั๊กอะมันบั๊กอะ บึมบึมปะตะปิม นี่ไงนี่ไงสู้มาดิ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 เออเออเออ เออ มามามา อืม เออตายเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมาใหม่ก็ได้เดี๋ยวมา stream ใหม่นะ